เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะ
ที่เคารพทุกท่าน กระผมว่าที่ร้อยตรีสันติมีจันทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ได้เสนอขอมีวิทยฐานะชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง การแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ จากการเรียนรู้ที่ผ่านมา เรื่องการหาปริมาตรของพีระมิดพบว่าจากการตรวจใบงานของนักเรียน นักเรียนยังขาดทักษะในด้านของการคิดคำนวณ รวมถึงการแทนค่าสูตรปริมาตรของพีระมิด ซึ่งมีความสับสนระหว่างการหาพื้นที่ฐานกับความยาวด้านของฐาน ซึ่งในการหาปริมาตรของพีระมิดนั้น นักเรียนจะหาได้จากสูตรเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง ซึ่งในการหาปริมาตรของพีระมิด นักเรียนจะต้องทราบ 2 ค่าคือ 1. การหาพื้นที่ฐาน 2. ความสูงก็คือสูงตรงนั่นเองนะครับ แต่ในบางครั้งโจทย์ไม่ได้บอกพื้นที่ฐานให้นักเรียนมาโดยตรง จะบอกแค่ความยาวด้านของฐาน ซึ่งนักเรียนจะต้องนำความยาวด้านของฐานนี้ไปหาพื้นที่ฐานก่อน ถึงจะนำมาแทนค่าในสูตรปริมาตรของพีระมิดได้ถูกต้อง ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับ นักเรียนยังมีความเข้าใจ หรือมีความสับสนอยู่ ยังเข้าใจตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญนักเรียนคิดว่ารายวิชาคณิตศาสตร์ เป็นรายวิชาที่ค่อนข้างยาก ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ทำให้มีเจตคติที่ไม่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ จากปัญหาที่กล่าวมา จึงเกิดแรงบันดาลใจทำให้ครูผู้สอนได้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้เรื่องการหาปริมาตรของพีระมิด โดยนะครับได้มีการประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยผ่านกระบวนการ PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และได้ข้อสรุปร่วมกันคือ ใช้กิจกรรมที่ช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนได้สัมผัสจริง เน้นการใช้กิจกรรมกลุ่ม ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการสอน G plus 5 Step โดยกระบวนการสอน G+ 5 Step ประกอบด้วย 5 สเต็ปดังนี้ สเต็ปที่ 1 ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล สเต็ปที่ 2 ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ สเต็ปที่ 3 ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ สเต็ปที่ 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ และสเต็ปที่ 5 ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ สำหรับสเต็ปที่ 1 ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล ครูผู้สอนได้ทบทวนความรู้ของนักเรียน โดยการใช้สื่อประกอบการสอนที่นักเรียนได้สัมผัสได้จริง ก็คือสื่อนะครับรูปทรงของพีระมิดนะครับ ฐานต่างๆ ให้นักเรียนได้ครับได้สัมผัส และคุณครูก็ใช้วิธีการถามตอบนักเรียนในส่วนประกอบ รวมถึงครูผู้สอนยังได้ใช้กิจกรรมเกมคาฮูทนะครับในเรื่องส่วนประกอบของพีระมิดนะครับ มาช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้เกิดการแข่งขันกันนะครับ ในแต่ละกลุ่มนะครับ โดยกลุ่มใดนะครับที่ตอบถูกต้องและตอบได้เร็วที่สุดนะครับ กลุ่มนั้นก็จะมีคะแนนนำนะครับ และกลุ่มที่ได้อันดับ 1 2 และ 3 คุณครูก็จะเสริมแรงโดยการนะครับ ให้ธงสะสมนะครับ และก็ให้ทุกคนนะครับปรบมือให้กับตัวเองนะครับ ในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้สำหรับในสเต็ปที่ 2 ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ ในขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้นั้นนะครับ คุณครูนะครับกับนักเรียนร่วมกันทำโจทย์นะครับ การหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ โดยคุณครูนะครับใช้คำถามกระตุ้นความคิดนะครับของนักเรียนก่อนว่า นักเรียนจะหาปริมาตรของพีระมิดได้ นักเรียนจะต้องทราบอะไรบ้าง ซึ่งแนวการตอบก็คือ 1 นักเรียนจะต้องทราบพื้นที่ฐาน 2 นักเรียนก็จะต้องทราบความสูง และในการหาปริมาตรของพีระมิดนั้น นักเรียนจะหาได้จาก สูตรใดนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะตอบในทิศทางที่ตรงนี้ว่าหาได้จากเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูนะครับก็ร่วมกับนักเรียนนะครับทำโจทย์แล้วก็ร่วมกันสรุปขั้นตอนการหาปริมาตรอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนในการหาปริมาตรมี 3 ขั้นตอนก็คือ 1 นะครับ นักเรียนจะต้องทราบสูตร การหาปริมาตรของพีระมิดคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง 2 นักเรียนจะต้องแทนค่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ 3 นักเรียนต้องคิดเลขนะครับ 3 ขั้นตอนนี้เป็นหลักให้นักเรียนนะครับ สามารถแสดงการหาปริมาตรของพีระมิดออกมาได้นะครับ และหลังจากนั้นคุณครูนะครับก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ Mystery Box ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับเกมนะครับ เปิดแผ่นป้ายโดยจะให้แต่ละกลุ่มนะครับ ได้เปิดแผ่นป้าย 1คำถามนะครับ และแก้ปัญหานะครับ การหาปริมาตรของพีระมิดจากโจทย์ ถ้ากลุ่มใดนะครับ ตอบปัญหาได้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการเปิดแผ่นป้ายว่าจะเลือกเก็บคะแนนนั้นไว้เอง หรือจะโยนให้กลุ่มอื่นก็ได้ ซึ่งคะแนนในที่นี้นะครับ จะมีทั้งบวกและลบ ซึ่งนักเรียนนะครับก็จะมีความตื่นเต้นว่าเราจะโยนให้เพื่อนดีหรือจะเก็บไว้เองดี เพราะจะต้องมาลุ้นกับคะแนนนะครับ ว่าเป็นบวกหรือลบนะครับ ก็จะสร้างความตื่นเต้นให้กับนักเรียนนะครับ ในการร่วมกันนะครับทำกิจกรรมตรงนี้ และหลังจากนั้นนะครับ คุณครูก็มาสรุปขั้นตอนในการหาปริมาตรกับนักเรียนนะครับ ร่วมกันตรงนี้ และ step ที่3นะครับขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัตินะครับ ในขั้นนี้นะครับ คุณครูนะครับก็จะเน้นให้ผู้เรียนนะครับ ได้ลงมือปฏิบัตินะครับ โดยการนำความรู้เรื่องการหาปริมาตรพีระมิดนะครับ มาทำกิจกรรม ที่ชื่อว่าปริศนาของพีระมิดนะครับ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนทุกคนนะครับ จะต้องทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ โดยครูนะครับจะเป็นผู้ให้คำแนะนำนะครับ เท่านั้น โดยกิจกรรมนี้ในแต่ละกลุ่มนะครับ จะได้รับซองสีน้ำตาล ซึ่งจะประกอบด้วย 1 ใบงานปริศนาพีระมิดและก็สี1กล่องนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับจะต้อง แก้ปัญหาจากใบงานนะครับ ปริมาตรของพีระมิดและนำผลลัพธ์นะครับ ไปหา รหัสตัวอักษรว่าผลลัพธ์นี้นะครับ เทียบได้กับตัวอักษรตัวใดและหลังจากนั้น ในกลุ่มก็ต้องวางแผนให้นะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับ วิ่งไปหารหัสตัวอักษรนะครับ ว่านักเรียนนะครับ คิดออกมาแล้วได้ ตรงกับตัวใดนะครับ เพื่อไปเก็บรหัสตัวอักษรอันนี้นะครับ มาให้ครบ เมื่อนักเรียนนะครับทำครบรหัสตัวอักษรนะครับ ทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับ นักเรียนก็จะนำรหัสตัวอักษรนะครับ มาสร้างเป็นคำศัพท์นะครับ แล้วก็วาดภาพออกมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับใน step ที่ 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะออกมานำเสนอกิจกรรมปริมาตรของ กิจกรรมปริศนาของพีระมิดนะครับ ซึ่งนะครับในการนำเสนอนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะต้องบอกว่าผลลัพธ์นะครับ ในแต่ละข้อได้เท่าใดนะครับ ตรงกับรหัสตัวอักษรตัวใด และนำตัวอักษรนั้นมาสร้างเป็นคำศัพท์ได้คำว่าอะไร รวมถึงนะครับเพื่อนในห้องนะครับ ก็ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องนะครับ กลุ่มใดที่ทำได้ถูกต้องนะครับ และเสร็จเป็นอันดับแรกนะครับ ก็จะได้ธงสะสมนะครับไปนะครับ แล้วกลุ่มที่ทำเสร็จนะครับ ก็ได้ธงสะสมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วในกิจกรรมนี้ก็จะให้ผู้เรียนทุกคนนะครับ ร่วมกันปรบมือให้กับตัวเองที่ ทำกิจกรรมนี้นะครับ ได้สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในขั้นที่5นะครับ ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะนะครับ คุณครูนะครับก็ได้ถามกับนักเรียนว่าได้เรียนรู้อะไรในวันนี้นะครับ สามารถนำความรู้อันนี้นะครับ ไปใช้สอนเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ได้วางแผนในการทำงาน จากนั้นคุณครูนะครับ ก็จะแจกใบงานให้นักเรียนนะครับนำกลับไปทำในคาบถัดไปนะครับสำหรับผลลัพธ์ในการเรียนรู้นะครับ ตามวัตถุประสงค์นะครับ KPA หลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วนะครับ พบว่านักเรียนนะครับได้รับการพัฒนาอย่างตรงจุดประสงค์การเรียนรู้ KPA นะครับ ในด้านที่ 1 ด้านความรู้นะครับ นักเรียน อธิบายขั้นตอนวิธีการหาปริมาตรของพีระมิดได้ 2 ด้านทักษะกระบวนการนะครับ นักเรียนสามารถแสดงการหาปริมาตรของพีระมิดได้นะครับผ่านกิจกรรมนะครับ และใบงานที่คุณครูได้ให้ทำนะครับ 3 ด้านคุณลักษณะนักเรียนมีความมุ่งมานะในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับ จากการร่วมทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ แล้วก็จากการทำใบงานนะครับ และนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์จากการทำกิจกรรมปริศนา พีระมิดนะครับ นักเรียนทุกคนสามารถหาปริมาตรของพีระมิดได้และนำผลลัพธ์นะครับ ไปหารหัสตัวอักษร แล้วมาสร้างเป็นคำศัพท์ได้พร้อมกับวาดภาพประกอบได้ถูกต้องนะครับ และผลงานนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นผลงานจากใบงานปริมาตรของพีระมิด ซึ่งนักเรียนสามารถแสดงวิธีการหาปริมาตรพีระมิดได้ถูกต้อง กระผมว่าที่ร้อยตรีสันติมีจันทร์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ